สองแดงอังเปาอีกแล้วรอบนี้มาไหมคูณสิบ เรียบร้อยครับผม bet ยี่สิบ คูณสิบอีกแล้วครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo,
หำน้อยหน้าปัง
go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องหำน้อยนักปั่นนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Fortune Ox นะครับผมวัวแห่งโชคลาภวัวทองคำพี่วัวของเรานั่นเองนะครับผมไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ทำจากก็มาที่ห้าสิบครับผม ห้าสิบเท่าไหร่เด้ bet หนึ่งไหม bet ห้า bet หนึ่ง bet ห้า bet หนึ่งห้าหนึ่ง วันหนึ่ง bet เท่าไหร่ดีครับผมคุณห้าสิบเอง bet ห้า auto สิบไปเลย สิบรอบไม่แตกก็จบครับผมคลิปนี้ ตึ๊ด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 ชั่ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไหวมาครับผมกับก้อนทองคำได้มาห้าสิบครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไหวมาอีกแล้วคุณ ลด bet นะครับผม สามแป๊บ auto สิบเหมือนเดิม bet สาม auto สิบเริ่มเลยครับผมไป ริวๆครับผมประทัดมาสามอันครับผม อ่างเปาผมสองแดงครับอ่างเปามาไหมคูณสิบ เรียบร้อยครับผม bet สามครับอ่างเปาคูณสิบครับ ได้เท่าไหร่ครับเงินรางวัล super mega สามร้อยครับเฮ้ยอย่างเฟี้ยวครับ bet สามคน จริงจริง ไม่ไง ไม่อีกแล้วไหมคูณสิบรอบนี้ เกือบมาสองรอบติดว่ะ ไหวมา ไหวมาอีกสอง เพิ่ม bet เลย bet หกไปครับหก โอเค auto สิบเหมือนเดิมครับ เริ่มกันเลยครับผมหมุน กันเลย ตึ๊ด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  โดดอีกแล้วพี่วัวโดดไหมใส่แว่นแล้วโดดแน่นอนนะผม รอบนี้หมุนซ้ำกว่าจะชนะเลยครับ เจอของเกมนี้ผม หมุนกว่าจะแตกเลย ครับตัวเหมือนกันมาเต็มเนี่ยได้คูณสิบนะครับผม สองเหรียญนะ สองแดงอีกแล้วอ่างเปาผมอ่างเปามาอีกแล้วคน ไม่มาวะ มาอีกแล้วอีกรอบไหม คูณสิบอีกไหม มาเต็มครับผมอ่างเปารอบนี้ครับทุกคน เม็ดหกครับ เงินรางวัล super mega ครับหกร้อยครับเฮ้ย ยังเฟี้ยวครับผมอ่างเปามาอีกแล้วสองรอบติดครับคูณสิบครับ มาอีกไหมรอบนี้ ดก
太秀了
เกือบมาสองรอบติดอีกแล้วครับผมแต่ก็ไม่มาครับ นี่โห ฮะ
六六六
ริ้วริ้ว
太秀了
bet หกไปแล้วต่อไป bet เก้าไปแล้วผม bet เก้าเอาตัวสิบเหมือนเดิมครับ สุดเดียวสุดเดิมครับ ส้มมาสามโดดอีกไหมรอบนี้ใส่แว่นแล้วโดดแน่นอนครับรอบนี้ ประทัดเหรอ เฮ้ย บอกว่าอ่างเปาคูณสิบอีกนะทุกคนทุกคน ต้องเหรียญนะไม่มาเฮ้ยเฮ้ย อ่างเปาอีกแล้วซองแดงครับคูณสิบอีกไหมรอบนี้ ไม่มา ประทัดว่ะ ทัดเข้าวะเนี่ย ซองแดงอีกแล้วอ่างเปาอ่างเปามาอีกแล้วไหมรอบนี้ มาอีกแล้วคูณสิบอีกแล้วผม อ่างเปามาสามรอบติดเลยครับผม เงินแล้ว super mega เก้าร้อยครับเฮ้ยอย่างเฟี้ยวผม อ่างเปามาเต็มอีกแล้วคูณสิบกับสามรอบไปแล้ววันนี้คนสองแดงมากับวายครับอ่างเปาผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อีกสามรอบสุดท้าย bet เก้า auto สิบของเราครับริ้วริ้ว ชัวร์ แต่งบมาห้าสิบครับตอนนี้พันเจ็ดแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่ม bet เลย bet เท่าไหร่ดิ ยี่สิบไปเลย auto สิบครับเหมือนเดิม เริ่มแล้วสิบรอบครับผม
六六六
เร็วๆครับผมเร็วๆครับไป มาดิ โดดสักที bet ยี่สิบเลยมาดิ วายมาหนึ่งสองแดงมาสองอ่างเปาอ่างเปา วายมาอีกหนึ่ง ตึ๊ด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 มาดิโอ้ยไม่มาเลยเพิ่ม bet ลด bet กันครับผมไม่แตกลด bet ไปสิบครับผมค่อยเพิ่มมาใหม่ครับ เอาแตกกันครับ เฮ้โห โดดแล้วรอบนี้ bet สิบมาดิ โดดอีกแล้วผม อ่างเปาไปอีกหรือเปล่ารอบนี้ อ่างเปาไปสี่รอบติดเลย จบจบครับผมคูณสิบไปรอบนี้ครับทุกคน ไม่มาว่ะ ประทัดเลยประทัดครับผม ประทัดมากับวายครับเต็มเต็มคูณติดเหมือนกันครับแต่ได้น้อยกว่าอ่างเปาครับ ได้ไป เงินรางวัลก้อนโตสามร้อยครับเฮ้ยเฟี้ยวครับผม อีกหกรอบ bet สิบ ชัวร์ครับผมมันไม่อ่างเปาดิประทัดมาสามครับชัวร์เลย หมดละ
六六六
เฮ้ยเฮ้ยส้มไม่อยู่ว่ะ ไปที่ bet ยี่สิบครับ ตัวสิบน่าจะส่งท้ายแล้วแต่ส่งท้ายนะครับผมรอบนี้ bet ยี่สิบเลย
太秀了！
ไวมาสอง เปามาสองเส้น โดดไหมรอบสุดท้ายอีกสี่รอบสุดท้ายครับจะโดดไหมครับ
六六六！
โดดไหมสาม
太秀了！
สอง
赞！
หนึ่งมาแล้วผมใส่แว่นแล้วกระโดดแน่นอนนี่โดดแล้วผมอยู่ครับหมุนซ้ำกว่าจะชนะครับรอบนี้คูณสิบอีกไหม
牛气冲天！
คูณสิบจะเข้าหรือเปล่าครับผม อะไรก็ได้ครับผม ส้มอ่ะน้อยเนี่ย ไม่เอาส้มอะไรก็ได้ครับไม่เอาส้มครับไป สองแดงกระเป๋าอีกแล้วรอบนี้มาไหมคูณสิบ เรียบร้อยครับผม bet ยี่สิบ คูณสิบอีกแล้วครับ เงินรางวัล super mega สองพันครับเฮ้ยอย่างเฟี้ยวครับ อือหือเบ็ด บอกผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ